ก็แล้วแต่บ่ได้ขัดข้องดอก ที่เว้าสู่ลูกสู่หลานฟัง
งวดสุดท้ายเด้อ เพราะวันมาเพิ่มเรื่อย
บวกไปนี่
บวกแล้วค่ะ
บวกล่าสุดไป
บวกล่าสุดค่ะ
ฟังเด้อ ฟังเด้อ รอบเดียวเด้อ เพราะว่าหลายรอบเด้อ
เพิ่นสั่งแล้วก็จังเอาหดคาดบัดนี้
งัวควาย 317 ตัว
มันก็หลาย
งัวควาย 317 ตัว
แต่
แล้วก็เงิน 1,928 บาท
สาธุ
สาธุ งัวควายไปเขาก็ให้ย่าพ่อปู่รักสมรักษาเด้อ
ได้กะสิ
เขาได้ตัวของควาย
ควาย 300 ควาย 317
งัวควาย 317 ย่าปู่รักสมรักษาสู่โตสู่โตเด้อย่าพ่อใหญ่เอ้ย
แต่ว่า ที่ว่าพ่อใหญ่จำ
ลูกบวกแล้ว ลูกบวกแล้ว
บริจาคคือมื้อนี้ มื้อนี้
ลูกบวกไปแล้ว
เว้าก่อนยังพอ
ก่อน ฟังให้จบก่อน
จะผู้รู้หลาย
มื้อนี้หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็สิพี่น้องก็สิอยู่กินหยังนำกันนี่แหละ ก็สิขอให้พี่น้อง ขอให้พี่น้องเฮาล้อมฮั้วล้อมหยังนำ แล้วก็ได้ปรึกษาเรื่องนี้ล่ะ เรื่องนี้ต้นไม้เนี่ย เห็น เออ ก็คุยกัน ให้ฟังให้มันจบก่อน อย่าได้เพิ่งเถียง อย่าเพิ่งอิหยัง เวลาหยังน่ะ ตอนให้แสดงความคิดเห็น
เสียงว่าถึงโลก
คันมีค่าใช้จ่าย มีค่าใช้จ่ายอยู่เนาะ ถ้าจังไหนก็จังค่อย ก็แล้วแต่ แต่คือตอนนี้คือมอบให้แล้วล่ะ มอบให้แล้ว แล้วสิไปเรื่องเล่า แค่นั้นแหละ เดี๋ยวเราสิบอกเองดอก
เออ แล้วสินั่นเองดอก
เดี๋ยว
อันนี้สิก่อน ตัดก่อนนั้นก็สิให้เล่า ให้ไว้จำเอา คุยกันก่อน
ได้แล้วว่าเชิญ
ไอ้เล่า
มื้อนี้วันที่ 4 พฤษภาคม 2565 ค่ะ ได้ทำการเลี้ยงบ้านเนาะค่ะ บ้านนาภูหมู่ 18 หมู่ 8 ได้ทำการเลี้ยงบ้าน เลี้ยงบ้านตามประเพณีเนาะค่ะเนาะ เหล้าไหไก่โต ผลหมากรากไม้ค่ะ ข้าว ข้าวค่ะ ข้าว ข้าวบายไข่เนาะค่ะ มื้อสันวันดี ได้ฤกษ์ได้ยาม ยามพ่อปู่พา ปู่จ้ำพาลูกพาหลานเลี้ยงบ้านนะคะ
เฝ้าให้เพิ่นเสวย
ค่ะ
ข้าวกิน มันบ่ได้แค่นี้
เขียนหนังสือไปหานายกแล้ว นายกก็ต้องเขียนหนังสือไปหาผู้ที่
ป่าเขาลำเนาไพรค่ะ
เขาบ่มีเขาก็ต้องรอ
เลี้ยงบ้าน ให้ฝนตกถูกต้องตามฤดูกาล ข้าวนา นาน้ำ ปูปลานาน้ำก็ให้อุดมสมบูรณ์เนาะค่ะ ให้ลูกหลาน
ไม้เฮาตัดลงแล้ว
บ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกล อยู่จังหวัดใดประเทศใดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง ให้มีความเจริญ
ไปซื้อเสา
รุ่งเรืองในการงาน หน้าที่การงานให้ก้าวหน้านะคะ เงินทองไหลมาเต็มถุงเต็มถังเต็มเฮือนเต็มซาน กินบ่บกจกบ่ลงค่ะ ให้พี่น้องผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะค่ะ พี่น้องป้องปาย
แม่นแล้วพวกบอกของมัน
วูบวาบแน่เนาะค่ะเนาะ คุณอุไรได้หยังมา
ต้นไม้ยุ่งไม่เนาะ
คุณอุไรได้กล่องอีหยังมา ได้กล่องหยังมา เข้ามา โอ๊บ อัน เอามา เอามา เอามาถวายเพิ่น ช้างม้างัวควาย เอาเข้ามา อุไรเข้ามา เอาถวายเพิ่นเดี๋ยวนี้บ่ เอ้ย เอาเข้ามาถวายเพิ่น
เหลือ 2,030 บาท 35 บาท
ซื้อน้ำมันมาปั๊มไว้
จ้าง
จ้างเคียงเขามาปั๊ม เออ จ้างมา
ไก่โต
ตั้งไว้ในที่ที่
เอาให้ปู่จำ ปู่จำบอกกล่าวเพิ่นแหน่
ไม่ถวายเพิ่นเนี่ย
คุณอุไรเอาได้ อุไร เธอต้องเอาขันห้ามาบอกกล่าวเพิ่นนำแหน่เด้อ เอามาไป ขันห้าเอามาไป
ขันห้ายายเอามาหรอเนี่ย
ติ เอาบอกกล่าวเพิ่นน่ะ บอกกล่าว ตา ตา บอกกล่าวเนี่ย ลูกหลานเอามาถวาย เออ บอกกล่าวเพิ่นเนี่ย
ตา ตา ไม่สั่ง
โอ้ย จะไปเปลี่ยนให้ผู้นั้นผู้นี้ไหน เออ
เพิ่นมาใหม่ เพิ่นมาใหม่
ย่านแต่ละมึงล่ะ มีอะไรก็ได้
บ่มีผู้เขียนให้หยังว่าไม่
เอาละ เอาละ ให้เราโกสามตัว
ยกมือนบเอา
ให้เราโกที่ออกบ้านไปพุ่นล่ะ เบิ่งลูกเบิ่งหลานไปออกบ้านไปพุ่นล่ะ
ว่าเอา ว่าเอา อุไร
หลานให้อยู่ดีมีแฮงไป เออ ให้ถึงเลขมาได้
ให้มีโชคมีลาภ เออ ให้
บอกเลขเพิ่นก็
ขี่มาไปหาเลข
ค่ะ ก็ขอยุติลงไลฟ์นี้ลงเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ